เขมรหลงตัวเอง คิดว่าประเทศตัวเองพัฒนาที่สุด และเป็นต้นฉบับของทุกอย่าง กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ มาพบกับช่องสะท้อนไทย ช่องที่จะมาเล่ามุมมองของชาวต่างชาติ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกับประเทศไทยในมุมมองต่างๆ โดยวันนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงประเด็นที่เพจอาเซียนได้โพสต์รูปภาพการพัฒนาเมืองสีหนุวิลล์ในอดีต และการเปลี่ยนแปลงของสีหนุวิลล์มาจนถึงปัจจุบัน โดยโพสต์ดังกล่าวนะครับ ได้มีชาวกัมพูชาที่เต็มไปด้วยความมั่นใจได้ออกมาบอกว่า ประเทศกัมพูชาคือประเทศที่พัฒนามากที่สุดในโลก ไม่มีใครเอาชนะกัมพูชาได้ และเราคือต้นฉบับของทุกสิ่ง และชาวกัมพูชาบางคนก็ออกมาบอกว่า ประเทศเพื่อนบ้านมาต่อว่าเราด้วยความอิจฉา เพราะไม่พอใจกับการพัฒนาที่รวดเร็วในกัมพูชา และให้ประเทศเพื่อนบ้านเลิกอิจฉากัมพูชาได้แล้ว และก่อนที่จะไปฟังความคิดเห็น เรามาทำความรู้จักกับเมืองสีหนุวิลล์กันก่อน ว่ามีความสำคัญกับกัมพูชายังไง เมืองสีหนุวิลล์เป็นเมืองท่าที่มีความสำคัญของประเทศกัมพูชา และเป็นเป้าหมายใหม่ในการพัฒนาของรัฐบาลกัมพูชา ผ่านแผนการพัฒนาสีหนุวิลล์ 2023 เพื่อส่งเสริมให้สีหนุวิลล์เป็นศูนย์กลางในการพัฒนาเศรษฐกิจทั้งด้านคมนาคม อุตสาหกรรม การท่องเที่ยว ควบคู่กับการยกระดับรายได้ของประชากร ให้หลุดพ้นจากการเป็นประเทศที่มีรายได้เฉลี่ยต่อหัวต่ำ นอกจากนี้สีหนุวิลล์เป็นหนึ่งในพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญที่มีนักลงทุนจากประเทศจีนเป็นผู้ลงทุนรายใหญ่ และจะเชื่อมต่อภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ผ่านโครงการ Belt and Road ของประเทศจีน นักลงทุนชาวจีนได้เข้ามามีบทบาทด้านการลงทุนในสีหนุวิลล์ทั้งทางตรงและทางอ้อม ในทางตรงได้แก่ การสัมปทานธุรกิจทั้งภาคเกษตรและอุตสาหกรรม รวมถึงการกว้านซื้อพื้นที่เพาะปลูก ประกอบธุรกิจโรงแรม คาสิโน และท่าเรือ ส่วนในทางอ้อมได้แก่ การกู้ยืมเงินและให้ความช่วยเหลือในการสร้างโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ เช่น การขยายถนน การสร้างรถไฟความเร็วสูงเชื่อมระหว่างภูมิภาค ซึ่งการลงทุนเหล่านี้ถือเป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงพัฒนาของสีหนุวิลล์ในระยะยาว และความเป็นไปในอนาคตจากฐานการลงทุน โดยวันนี้เราจะมาฟังความคิดเห็นของคนที่เข้าไปแสดงความคิดเห็นต่อโพสต์นี้นะครับ ว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นกันยังไง โดยเม้นแรกนะครับเป็นของชาวกัมพูชา ได้กล่าวว่า กัมพูชาคือประเทศที่พัฒนามากที่สุดในโลก ไม่มีใครเอาชนะกัมพูชาได้ เราคือต้นฉบับของทุกสิ่ง เม้นต่อมากล่าวว่า การเปลี่ยนแปลงของสีหนุวิลล์มาจากจีนทั้งในอดีตและปัจจุบัน แล้วก็มีเม้นชาวกัมพูชามาตอบใต้โพสต์นี้นะครับว่า คนสยามยังคงอิจฉาเหมือนเดิม เพราะคุณไม่เคยเรียนรู้ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมการศึกษาจึงสำคัญ เม้นต่อมากล่าวว่า บอกเลยว่าสงสารกัมพูชามากกว่า เมืองนี้มีความสวยงามที่มีอยู่เดิม โดนทำลายโดยนักลงทุนจีนที่หาผลประโยชน์ และจากไปในตอนที่เสียผลประโยชน์ กลายเป็นตึกร้างมากมาย วิวเมืองเสียหายเป็นจำนวนมาก โดยชาวกัมพูชาเองไม่ได้ประโยชน์อะไรกับเรื่องนี้เลย เม้นต่อมาเป็นของชาวกัมพูชาได้กล่าวว่า ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมประเทศเพื่อนบ้านถึงไม่พอใจกับการพัฒนาอย่างรวดเร็วในกัมพูชา เลิกอิจฉาได้แล้ว ขอร้องละ แล้วก็มีคนมาตอบใต้โพสต์นี้นะครับว่า แปลความหมายผิดนะ ใครจะไปอิจฉาประเทศที่ตอนนี้ในเมืองหลวงยังขาดแคลนน้ำ แล้วสงกรานต์จะเอาน้ำที่ไหนไปสาดทิ้ง แล้วอย่ากล่าวหาว่าไทยขโมยน้ำไปนะ แล้วก็มีคนมาตอบเสริมอีกนะครับว่า ทำไมต้องอิจฉาประเทศที่ตามหลังเรา 100 กว่าปีด้วย เม้นต่อมากล่าวว่า ชายหาดไม่มีคน ไม่มีรถบนถนน แต่เมืองเต็มไปด้วยตึกสูง เหมือนเกาหลีเหนือมากๆ เม้นต่อมากล่าวว่า สีหนุวิลล์ได้ชื่อว่าวิวทะเลสวย หาดทรายขาว ที่จริงน่าจะพัฒนาเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ประชาชนก็จะได้มีรายได้จากการท่องเที่ยว น่าเสียดายที่ให้จีนเช่า 99 ปี พอหมดสัญญาพวกเขาก็เช่าต่อ เพราะพวกเขาไม่คืนให้เขมรหรอก เม้นต่อมากล่าวว่า ถ้าเขมรขอทำเรื่องย้ายมาเป็นจังหวัดที่ 78 ของไทย คิดว่าเขาจะเจริญกว่านี้มาก ความคิดของประชากรอาจจะพัฒนาไปด้วย และน้ำก็จะไม่ขาดแคลน เม้นต่อมากล่าวว่า กัมพูชาโดยลำพังไม่สามารถทำเองได้ นอกจากนักธุรกิจจีน เม้นต่อมากล่าวว่า เขาพยายามสร้างภาพที่สวยงาม แต่ฮุนเซนและประชากรเขมรเปิดเผยนิสัยดิบเถื่อน ธาตุแท้ที่อยู่ในใจมาโดยตลอด แม้จะไม่เก็บค่าลิขสิทธิ์ซีเกมแล้ว แต่เรื่องร้ายๆ ที่พวกคุณชาวเขมรกระทำไว้จะถูกจดจำตลอดไป โดยเฉพาะคนไทยไม่มีวันลืม เม้นต่อมากล่าวว่า ตึกสร้างไม่เสร็จเพียบ และผู้ร่วมหุ้นก็ทำการถอนตัว เม้นต่อมากล่าวว่า ชาติที่ไร้ความรัก ชาติที่สกปรกมักจะหลงผิด ฉันแน่ใจว่าประเทศนี้จะไม่ดีขึ้น เม้นต่อมากล่าวว่า เป็นเมืองที่รุ่งเรืองที่สุดในอาเซียน แต่วันนี้คนในเมืองอาบน้ำกันหรือยัง เพราะได้ข่าวว่าเขมรตอนนี้กำลังขาดแคลนน้ำ เม้นต่อมากล่าวว่า การแสดงภาพจากมุมเดียวกันน่าจะเชื่อถือมากกว่า ความจริงที่ไม่เคยเปลี่ยนไป ขอบคุณความช่วยเหลือจากจีน ชัดเจนและฉันรู้ อย่างไรก็ตามประเทศนี้จะกลายเป็นจังหวัดหนึ่งของจีน เม้นต่อมากล่าวว่า จีนยึดหมดแล้ว และกำลังยึดเกาะกงที่ติดกับประเทศไทย เม้นต่อมากล่าวว่า สร้างให้คนจีนอาศัยอยู่ที่นั่น เพราะแผ่นดินใหญ่ไม่มีที่อยู่ เม้นต่อมากล่าวว่า คนเขมรในพื้นที่ต้องหนีออกไป เพราะค่าครองชีพสูง ตอนนี้เหลือแต่คนจีน คนจีนอาจจะเหลือน้อยแล้วด้วยซ้ำ และเหลือแต่ตึกร้างภายในสีหนุวิลล์ เม้นสุดท้ายนะครับกล่าวว่า นี่คือประเทศจีน ความรุ่งเรืองทั้งหมดคือผู้สร้างของจีน และแน่นอนกัมพูชาเป็นเพียงคนงาน หรือลูกจ้างที่ทำงานให้กับประเทศจีน นี่ก็คือคอมเมนต์บางส่วนที่แอดได้หยิบยกขึ้นมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ และเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปวิดีโอนี้ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นประการใด ก็สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้สะท้อนไทยขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แอดจะมาสะท้อนความเห็นของชาวต่างชาติในทุกๆด้านให้ฟังใหม่ สำหรับวันนี้สะท้อนไทยขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ